ใช่ตรงนี้เดียวในนี้วัดทิพวารีนี่วัดกำโลยี่ นี่ไงวัดกำโลยี่ เป็น
กำโล
Chinese temple กำโลยี่ and Thai name is วัดทิพวารีวิหาร
ทิพยาบาเวราหา
อ่าทิพทิพวารี
Oh, yeah.
ฮะ อืม โอ้โมอเตอร์ไซค์ เอามาเดินนิดเดียวหิวแล้ว <laughs> ยังไม่ทันได้ อะไรเลย นี่ไงนี่หลังคาเจอหลังคาแล้วเห็นไหม เออเดี๋ยวขึ้นข้างบนอย่างสวยวัดทิพวารีอ่ะ ฮะ ใช่ เอาไป โอเคก็ เอามาเร็วเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง <laughs> นิวสาทำ เอาถ่ายรูปเลยอ่ะ โอเคเออ เอาอย่าง อ้าวมาทั้งคู่เดี๋ยวนะมาแพ็คคู่เลยเหรอ เดี๋ยวเข้าวัดนี้ต้องซื้อกางเกงใหม่เลยนะ
จริงเหรอ
เอาก็เขา religion spot ต้อง
ไม่ตอนแรกจะจะใส่ขายาวมาแล้วแต่ว่ามันไม่ได้ซัก
อ่าแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่อ่า
ไม่เป็นไรผู้ชายอ่ะผู้ชายพอได้อยู่
ใช่ผู้ชายก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
เออก็พอได้อยู่อ่ะก็พอได้อยู่อ้าวสวัสดีครับ
เชื่อไหมว่าแบบว่าไม่
อืม ไม่เคยมา
ไม่เคยมาแบบชื่อ
มันก็ไม่แปลก อ่าโอเค
ชื่อแบบไม่เคยได้ยิน
อ่านะเออเดี๋ยวนะจะจะอธิบายเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดี
แอบ
อังกฤษก็ได้อังนี่ดูไม่สนใจอ่ะคือคือวัดเนี้ยเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีเลยนะ
อ๋อเนี่ยเขาไป search Google มา
เอาไปไป search มาแล้ว
เออ
เออ ใช่
เออ
เสร็จแล้วก็พอเออแถวเนี้ยมันชุมชนคนยวนหมดเลย
คนยวน
ยวนใช่ยวนก็คือพวกที่จากเวียดนามอ่ะ เพราะว่าเวียดนามเขายิงเขาทะเลาะกับใครก็ไม่รู้ว่าจนเมืองเขาวุ่นวายแหละเขาก็
เออ ย้ายมานี้
ย้ายมานี่ใช่ Take off your shoe and put over there. Okay, put there. นี่เจ้า นี่เจ้าพ่อ
Actually when I went to
เจ้าพ่อมังกรเขียวอยู่ตรงนี้
ไหนนะ
นี่ไงเจ้าพ่อมังกรเขียวเออ
เขาน่าจะมาแก้ปีชงเลยด้วยเนาะ
ก็มาหมุนดวงอ่ะอยู่ตรงไหนไม่รู้หมุนดวงเนี่ยนะ มีน้ำทิพย์ โอเค Take off your shoe and put here จ้ะ เจ๋งนะสวยนะ
อืมสวย
วันถ่ายรูปวัน
เนี่ยพี่
วันถ่ายรูปด้วยนะตอนผมชี้โบชี้เบอะไรเงี้ยนะ เข้าไป
แล้วเราต้องไหว้อะไรยังไง
ไหว้เดี๋ยวไหว้ข้างในมีพระพุทธรูป ครับ โอเค we pray inside เอ๊ะโทษนะครับ ที่เขาที่เขาไปหมุนกงล้อเปลี่ยนดวงนี่อยู่ตรงไหน
นั่นน่ะข้างหน้านั่น
อ๋อตรงนี้เหรออ๋อโอเคโอเค ครับ เนโกเนโก
มีด้วย พระเจ้าอยู่หัวมั้ง
ใช่นี่โป๊ปนี่โรสิบอืมครับ
มาที่นี่นะ
เอามาดิก็วัดเขาดัง วัดสร้างมาตั้งสองร้อยกว่าปี โอ้ ท้าวเวสสุวรรณ นี่ของเก่าของแก่เลยนะเนี่ย
อายุพอๆกับวัดเลยใช่ไหม
ฮะ
อายุพอๆกับวัดเลยใช่ไหม
อายุน่าจะพอๆกับวัดครับ
เป็นยักษ์ใช่ไหม
ใช่ครับท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ เป็น อยู่ชั้นไหน อยู่ชั้นดาวดึงส์หรือชั้นไหนไม่รู้อะ ของเราก็มีนะของพุทธท้าวเวสสุวรรณนะ แต่ของจีนก็จะหน้าตาเป็นจีนหมดแหละ ที่เป็นแบบ เทวดา ในพุทธนะ พอไปอยู่กับจีนนะเป็นมหายานเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นจีนจีนเขาก็สร้างรูปเคารพแบบจีน
อืม คล้ายๆกับ
นี่ปีเสีย
อะไรนะ
ปีเสียปีเสีย
เปียเสีย
เอาตัวเป็นเต่าหัวเป็นมังกรคนโน้ เขาเรียกปีเสีย นี่เขาคือแบบโชคลาภ
โชคลาภ
ใช่
พระพุทธบาท รอยเท้าอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
อ๋ออ๋อนี่อ่ะ
ที่นี่ จ้ะ
เห็นมีรูปภาพ
ไหนอะ
เห็นมีรูปภาพ
มีด้วยเหรอ
ข้างล่าง
โอ้โห
คืออะไรคะพระพุทธบาทนะทำไมชี้ไปอย่างนั้น
พระพุทธบาท อยู่ข้างหน้านี่ไหมอ่ะ เขามีพระพุทธบาทด้วยเหรอครับ
คือตรงไหน
อ๋ออยู่ตรงไหนอะครับ
ตรงไหน
อ๋ออยู่ข้างตรงนี้อ๋อนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋ออ๋อ <laughs> ทุกที อ๋อค่ะค่ะสาธุขอบคุณค่ะ
วัดเก่าแก่มาก โอ้เจ้าแม่กวนอิมด้วยเหรอ Sorry ไป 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 ไป
นะ
นี่ไงเขาเปลี่ยนดวงมาดวงดวงดวงดีไหมเนี่ย นี่นี่นี่ นี่เทพกังหันเปลี่ยนดวง ปกติเขาต้องไปเขาต้องไปกันที่แถวฮ่องกงนู่น
ฮ่องกงฮ่องกง
ใช่ไหม
น่าจะใช่ น่าจะใช่
อ๋อ
น่าจะฮ่องกง
ฮ่องกงนั่นแหละ อ๋อนี่ วิธีวิธีปฏิบัติ อืม
ตรงนี้ไหมต้องไปน้ำมันต้องปะหน้าไหมต้องทำอะไรอ่ะ
เขาเขาผสมน้ำอาบเลยปะปะหน้าก็ได้
เอาเหรอ
นี่ น้ำนี่สองร้อยกว่าปีแล้วนะ อืม แล้วไปจวนไปเจอคุณชลัดที่ไหนเนี่ยหรือไปด้วยกัน
ไปกันหลายรอบแล้วค่ะ มากับพี่นี่แหละ เออมากับคุณปาตูเนี่ยแหละ
ไม่
ที่ไป
อ่าครับ
ที่ไปเดินดูโดรนนะคะ
อ่าครับ ไม่แต่หมายถึงว่าวันนี้เจอคุณชลัดได้ไงเนี่ยคุณ
อ๋อ ก็นัดว่าจะมานี่กัน
อ๋อ
<laughs> มาจอยอันเนี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
ใช่
ได้เปลี่ยนดวงยังดวงดีไหมเนี่ยปีนี้
ก็เสี่ยงเซียมซีเมื่อกี้ดีนะ
นี่ไง
ได้ยี่สิบเจ็ด
นี่เขาหมุนดวงตรงเนี้ยที่พี่เหมียวแกยืนอยู่อะ
อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้ไม่รู้
เทพ เอาไปดูไปดูไปแล้ว